สบายดีทุกคนสบายดีสบายดีเนาะตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหาร
สบายดีโอริสาสบายดีโอริสาโด
สบายดีโอดิซา สบายดีโอดิซาโอดิซาเป็นภาษา
ภาษาเฮาแข้งเฮาเป็นโอริสาอยู่
อ๋อทุกคนเนาะ
จ้ะ
ก็คืออ้ายเพิ่น <coughs> อ้ายเพิ่นเป็นเจ้าของร้านนี่เลย
โดย
อ้ายเพิ่นเป็นคนอินเดีย
แม่น
อ๋อสบายดีเนาะอ้ายเนาะ
สบายสบายดี
ยินดีที่ได้รู้จัก
จ้ะจ้ะ
<laughs> โอเคพี่น้องวันนี้เราจะมากินข้าวปลาอาหารอยู่ที่นี่เนาะเดี๋ยวเราจะสั่งอาหารนำอ้ายเพิ่นเนาะก็คืออยู่ตัวเมืองเวียงไชเลยท่านใดที่ไกลไปไกลมาก็สามารถมาอุดหนุนร้านอ้ายเพิ่นได้ เบิ่งคุณดอยสั่งรถคุณดอยมื้อนี้ มีเฮียเลี้ยง <laughs>
จะมีอะไรวะ
เดี๋ยวสั่งถาเบาลี่เนาะพี่น้องเนาะ
ตัวนี้ลาบไก่ เดี๋ยวยังดูเมนู แกงจืดหมู
เขาเป็นข้าวเหนียวมีเนาะอ้ายเนาะ
ข้าวเหนียวก็มีข้าวเจ้าก็มี
ข้าวเหนียวก็มีข้าวเจ้าก็มี
ข้าวผัดก็มีข้าวราดหน้าก็มี
เออ ราดหน้าพวกนี้ก็น่าจะโอเคได้กินง่ายได้
จ้ะ
ราดหน้านี่ไอ้แบบ
ข้าวราดหน้าหมู
จานละเท่าไหร่
35
จานละ35
เลย
กินราดหน้า คันได้แล้วโอเค
ได้ตังค์
นะ
ฟ้าวไปเลยแม่เฒ่า
ลงแล้ว
เออ
<laughs> นั่งรอหาบ่าวลีทุกคนเดี๋ยวโทรหาบ่าวลีก่อน บ่าวลีเพิ่นยัง เฮ็ดธุระบ่ทันแล้วเนาะพวกเราคือออกมาซอกหาอาหารกินก่อน เป็นอาหารเช้าอยู่ที่เมืองเวียงไชพี่น้อง
โอ้10 โมงแล้วสิ
10 โมง
เออมา
10 โมงแม่นละ10 โมง กินข้าวเช้า10 โมง ฮัลโหลบ่ออกมาสบายเจ้า ตลาดใด อ๋อตลาดตัวอันตลาดเมืองเวียงไชได้หวะ อันเสียวมาบ่อันทำมามื้อวานแล้วฮอดสามแยกแล้ว เอออันกลับมาสามแยกไหมเสียวกลับมาสามแยกแล้วก็อันมีร้านแปลงรถอยู่ทางขวาแม่นบ่แล้วทางซ้ายจะมีร้านอาหารอินเดียเด้เสียวเข้ามาเลย เอ้าสั่งให้แล้วเด้ราดหน้า มาเลยมาเลย สั่งราดหน้าให้แล้ว เฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วมาโลด โอเคโอเคมื้อนี้มีแม่ฮักเพิ่นเลี้ยงเด้อ <laughs> โอเคโอเคสั่งท่า บ่าวลีเพิ่นลงทางกลายไปเหนือพุ่น ไปฮอดวัดอัน สามแยกที่จะไปถ้ำ
บ่ได้บ่
ได้
ได้
โอ้อ้ายเว้าภาษาลาวแจ้งแท้
โอ้ บ่ฮู้ปานใดฮู้หน่อยหนึงอยู่
มาอยู่ลาวโดนแล้วบ่
จ้ะ 18 ปีแล้ว
โอ
10 ปลายปี
โอ้้
จ้ะ
โดนสมพ่อเนาะ
จ้ะ
พวกน้องอนุญาตถามภรรยาอ้ายเป็นคนลาวหรือว่าคน
บ่าวสลาวแจ้ง
อินเดีย
คนต่างประเทศนี่
กัมพูชา
บ่ให้ก็เป็นคนอินเดียติ
อ๋อ <laughs> โดย
อืม แต่ละมื้อห่านก็ คนก็เข้าหลายอ่ะ
โอ้ข้าวปานใดมีหน่อยเนาะ
เข้ากัน อืม
อันนี้เจ้าตั้งจักปีแล้ว
อัน YouTube อะ
YouTube โดย
ช่อง YouTube ตัวนี้เราตั้งตั้งแต่ต้น 2020 3 ปี
2020
3 ปีแล้ว
3 ปีปลาย
วันนี้ตั้งกี่คนแล้ว
ผู้ติดตามน่าจะแสนเจ็ด
เซ็นเซอร์แล้ว
170,000
อืม
แน่นี่ก็ อันนี้ก็เฮ็ดคือกันตอนนั้นเฮ็ดนำกันอันนี้ก็ผู้ติดตาม200,000แล้วได้นี่
โอเคมาดีใจ
อันนี้หาก็บุกเบิกผู้ติดตามก็หมื่นปลาย
ใช่ใช่ เออ
เออ
อืม
<laughs> โดย
ใจใจ ดีใจนะเป็นอะไร เป็นอะไรนั่นติด YouTube เด้ เจ้าก็เฮ็ดเพลงนำ YouTube เป็นอะไร
เพลงมะ ฮ้องเพลงมะ
นั่น
เพลงแท้ บ่ค่อยฮ้องพอปานใดนะเพลงนี่
อ่า
แบบบ่มีคนเฮ็ดดนตรีให้ <laughs> แบบเฮ็ดคลิปธรรมดาเฮ็ดคลิปแบบถ่ายพุ่นถ่ายพี่แบบไปท่องเที่ยว เฮ็ดคลิปแบบเห็น
วิถีชีวิต
ผู้คนก็ไปช่วยเหลือผู้คนแหน่แล้วก็วิถีชีวิตต่างๆเนี่ยไปบ้านนอกบ้านนาในเมืองก็ถ่ายลง เพิ่นเบิ่ง
สมมุติเฮ็ดยูทูบเบอร์ใหม่ต้องการหยัง
เฮ็ดยูทูบเบอร์ไหม
เจ้าต้องการหยัง
ต้องการหยังคืออ้ายเพิ่นน่าจะ
หมายถึงอุปกรณ์ใช่ไหมในการเฮ็ดว่ะ
หมายถึงว่าอุปกรณ์ต้องกะเกียม
นั่นแหละมีอุปกรณ์หยัง
อ๋ออ้ายอยากเฮ็ดบ่
โอ้ยก็มีขอถามซื่อๆแล้วคัน
อ๋อโดย
โทรศัพท์เครื่องเดียวก็เฮ็ดได้
<laughs> บ่เป็นหยังติ
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
โทรศัพท์เครื่องเดียวเฮ็ดได้เลย
อ่า
คือน้องเริ่มต้นจากโทรศัพท์เครื่องเดียวเลย
เดี๋ยวนี้นะ
เจ้า
ถ่ายแล้วก็เราจะมีอัน โหลดแอปตัดต่อเนี่ย
อืม
แอปตัดต่อเราก็เอามาตัดเอามาเรียนตัดอยู่จาก YouTube ก็ได้ แอปตัดต่อมันก็แล้วแต่เราจะเลือกเอามันมีหลายแอป
อืม
เอาไปถ่ายมาแล้วก็มาตัดก็ เปิดช่อง YouTube ก็เปิดอยู่ในมือถือเลยก็เอาลงเลย
อืม
อันนี้มันขั้นเริ่มต้นนะครับโอ้เบาเลย
เอาแล้วนี่
เอามา กินข้าวมานำกัน
ไปดิไปดิ
สบายดี
นี่เนาะพี่น้องเบาลี่
สบายดีพี่น้องสบายดีเนาะ
เห็นยังเบาเลยจับพี่ก็ได้
อาบน้ำตอนเช้าหมู่บ้านเบาลี่บ่ได้อาบน้ำเนาะตื่นมาตอนเช้าแล้วเบาลี่เลยอาบน้ำพี่น้องนี่
ลุกกัน
อาบน้ำ
ลงยูทูบเด้อได้
โดย
อาบน้ำตอนเช้ามันจึง ดีต่อสุขภาพนะ
มือเดียวเดียวที่แต่ว่าก็
โอ้ยเสียไหมอ่ะ
บ่ผู้สาวให้
โอ้สาวให้อีก
สาวจัดเก็บ
ของเจ้าของ
กันพวกน้องอนุญาตแบบเขาเบื้องหลังบ้าน
เจ้า
หลังบ้าน YouTube
เจ้า
เราจะสามารถเบิ่งได้ว่าแบบอ้ายเพิ่นเฮ็ดบ่ได้ผิดกฎอิหยังของ YouTube เนาะ แล้วก็เพราะว่าอ้ายเพิ่นยังบ่ทันผ่านกฎเทื่อถ้าผ่านกฎปึ๊บก็น่าจะได้รับพินเลยได้ขอพินได้เลยหั้นนะ
YouTube.
เข้าหลัง
ହଁ, ଚାରିଟା।
บราวเซอร์เบราว์เซอร์
อันนี้ เอา Chrome หลังบ้าน YouTube อะหลังบ้าน
เขียนอย่างนั้นเลย
โอ้สัญญาณแรงเด้อเนาะสัญญาณนี่มัน
Wi-Fi ว่ะ
อืม
Wi-Fi บ่อ้ายหรือว่ามัน
อืมไวไฟ
ลองไว
โอ้เออนี่ๆๆโอ้ผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นหลายเด้เนาะให้หัวหน้าเรากวดเบิ่งก่อนทุกคนอาจารย์
เจ้า
YouTube ของพวกเราก็คือดำบ่าวลาว
เจ้า
อันนี้เขามาหลังบ้านแล้วเดี๋ยวกดเบิ่งให้อ้ายเพิ่นได้ว่าอ้ายเพิ่นเฮ็ดถูกแล้วบ่อ้ายเพิ่นจั่งรู้เนาะ
นั่นแหละ เฮียนหน่อยนึง
เออ
เออหาก็
<laughs>
เฮ็ดแต่หาก็บ่เก่งปานใดอันหาก็บ่มีเวลา
อ๋อๆ เดี๋ยว พี่น้องเพิ่นก็สิเห็นช่องอ้ายเดี๋ยวมื้อหน้าเพิ่นได้มาเที่ยวเวียงไชเพิ่นสิมากินข้าวนำ
โดยโดย
เดี๋ยวสิให้เบิ่ง
เฮาเฮ็ดเป็นกลุ่มก็ได้แม่นบ่
ได้
อืม
ช่องอ้ายเพิ่นทุกคนเนาะเวียงไชลาวโอดิซานี่
เนาะ
ช่องอ้ายเพิ่นตัวนี้
อันนั้นซ่องเจ้าก็มา
เวียงไชลาวโอดิซา
เขียนสู่เจ้าค่อยติดตั้งเลยสวยทุกคนเลย
อ๋อโดยๆๆเดี๋ยวจักหน่อยเข้าให้เบิ่ง
แม่นบ่ เจ้าติดตั้ง
โอ้บ่น่าจะมีแม่นหยังหวงแล้วคันมาส่ำนี้นะ
แสดงว่าอ้ายเพิ่นก็ศึกษามาดีแล้วเดะ
แบบ อ้ายเพิ่นละเอียดกว่าที่พวกเราเฮ็ดเอง
ละเอียดกว่าเราอีก
นั่นแหละ
แม่นละ
เพิ่นแหละอืม
ถูกเบิดทุกขั้นตอนแล้วเลาว่า
เออโอเค
ถูกหมดทุกขั้นตอนแล้วมีแต่อ้ายว่างอ้ายก็เฮ็ดคลิปลง
อืมอืมคลิปแบบใดเป็นอาหารอาหารใดคลิป
อ้ายสิเฮ็ดเกี่ยวกับอันร้านอาหารอ้ายแม่นบ่
เจ้า
ก็อ้ายก็แบบถ่ายบรรยากาศร้านบ่โปรโมตร้านอ้ายเนาะถ่ายเมนูมีหยังแหน่ที่มันแซ่บๆเวลาแขกมากินก็แบบ
เด้อ เด้อ อืม
สามารถไปรีวิวนำแขกได้ตัวอย่างว่าพวกเรามากินแม่นบ่
เออ เจ้า
อ้ายก็สามารถมาถามว่าแซ่บบ่เป็นจั่งใดให้เขาเจ้ารีวิวให้พร้อม
โอเค
แบบเป็นการเอิ้นแขกจั่งซี้นะเนาะ
อืม
<laughs> แต่เรื่องการขายน้องก็บ่รู้คือกันเรื่องการบริการก็บ่เคยจักเทื่อ
โอเคโอเคเอาก็เฮียน
แต่ว่าสามารถแบบ บอกวิธีการเฮ็ดคลิปได้หน่อยหนึ่ง
แต่จักไหล tripod แม่นบ่ tripod กันคือนี่นะแต่
ขาตั้งกล้อง
อ๋อขาตั้งกล้องอ้ายมีแล้วแม่นบ่เห็นอยู่หั้น
ตั้งกล้องแม่นบ่ แต่ เห็นแต่อันนี้แต่บ่อันนั้นแต่เฮ็ดเนี่ยหน่อยหนึงว่าเฮ็ดแนวใดอันนี้ถูกบ่
เออๆๆๆ
ตัวนี้ถูกบ่ตัวนั้น
เพิ่นว่า อ๋อเพิ่นว่าใส่ครับ
เอาเราใส่ตัวนี้ถึกบ่
อืม
อ๋อ
ได้บ่นะ
ได้บ่มันแล้วตอนนั้นได้บ่
ได้อ้ายมันมีขาตั้งกล้องเป็นหลายๆแบบสมมุติว่าถ้าอ้ายมีคนเดียวถ่ายอ้ายก็สามารถใส่ขาตั้งกล้องหั้นถ่ายอ้ายเลย
เจ้า
ถ้าสมมุติว่าอ้ายมีคนถือกล้องให้
เจ้า
ก็อาจจะบ่ใส่ขาตั้งกล้องเลยก็ได้เนาะ หรือว่าอาจจะมีขาตั้งกล้องเหมือนของครูดอยก็ได้
กันสั่น
เบิ่งดู
เป็นสั่น
กันสั่นหั้นน่ะให้อ้ายมันเบิ่งดู
เออขอโทษเด้อค่อย
โดยบ่เป็นหยัง
<laughs> เริ่มหน่อยนึงเออค่อยก็ยังบ่
บ่เป็นหยัง
บ่แม่นลูกอ้ายให้บ่
ลืมนะ
อยู่บ่แก้วแล้วก็พากันมาเที่ยว เข้ามาอุดมไช พงสาลี
มาแล้วทุกคนอาหาร
บ่แก้วก็มีพี่น้องอยู่บ้านนั่นน่ะบ้านน้ำยู
บ้านน้ำยูนี่แม่น
น้ำยู
เมืองมึง
อยู่ข้างเมืองอยู่เนาะ
เมืองบ่เท่าไป
เมืองเมิง
เมืองมึง
หั้นเด้
เออเมืองเมิง
อันใหญ่ก็จักแต่บ้านนั่นบ่พอเมือง
เขตพิเศษน้ำยู
อ๋อ
ปัจจุบันนี่ เป็นน้องน้องสาวน้องครัวหั่นแหละ <laughs> สองคนน้องสาวน้องครัว
เคยไปอยู่ เออ
เงินก็เป็นเอื้อยเป็นน้ำใจเลย
เออเด้อๆๆ
เอาโอเค
อยู่บ่แก้วก็มีไปเถอะ
เอาวันนี้ก็มาขอบใจขอบใจ ลาดนาพี่น้องลาดนาหมู
เนี่ย ลาฮบผมรวมกันเลย
โดย
โดยโดย
ไปกินเลย
โดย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 
โชคดีโชคดี
อยู่ดีมีแฮง
โดยโดยสบายดี
ก็ได้จั่งใดก็ได้
เป็นอะไรเมืองเวียงไซ
หนาว
นะ
<laughs> หนาวหลาย
บ่เกี่ยวเป็นอะไร
อันใดเอามาบ่แก้ว
บ่แก้วนี่ยังบ่หนาวเทื่อ
อ่า
ยังบ่หนาวเทื่อ
พี่จะหนาวก่อน
แต่ว่าเมืองเวียงไชนี่เป็นครั้งแรกของทีมงานเราที่ว่าได้เข้ามา
อืม
ว่าถือว่า แม่นอยู่เราเป็นคนลาวแต่ว่าเราหาก็ได้เข้ามาเป็นครั้งทำอิฐเลย
แม่นแม่นแม่น
แม่นแม่นแม่น
รู้สึกว่าแต่ภูมิสันฐานของเมืองนี่ก็คักเนาะ
แม่นแม่น
งาม
คัก
แม่น
งามแบบ
แบบมันงาม
งามงาม
มี
นะ
งาม
ภูเขามี
แม่น
หินมีผาสูงงามเลยทุกคน
เข้ามาทำอิฐก็โอ้ประทับใจแล้ว
ประทับใจตั้งแต่อันป้ายเขาแล้ว
เออ
แม่น
ผู้สาวก็งามอีกเนาะ
ผู้คนก็ ผู้สาวก็งาม
ขอสามชื่อหยัง
<laughs> ในซื้อคู่ดอย
เอาชื่อครูคิว
อ่า
เด้อ
อันนี้ดำบ่าวลาว
อันนี้ชื่อบ่าวลี โดย
ขอบใจ วันนี้จะสร้างหยัง
ตอนนี้เป็น
มื้อนี้แม่น
ข้าวราดหน้า
ข้าวราดหน้าเนาะ
โอ้หน้าตาน่ากินขนาดเนาะ
แม่นข้าวราดหน้าหมู
หน้าตาน่าคัก
โอ้สุด
ร้านอ้ายเพิ่นเลย
เนาะ
โอ้ ขอบใจเด้อ
โดย
อ้ายมาอยู่อ้ายมาเปิดร้านอยู่นี่โดนแล้วบ่
โดย
โดนแล้วนะ
เจ้า10 ปลายปีแล้วอยู่นี้
อ๋อ
<laughs> 10 ปลายปีแล้ว
ขอบใจ นะทุกคน ลองมาชิมเบิ่ง
น้ำซุปนี่สุดยอด
แซ่บแซ่บทุกคนทำออกมาแซ่บ
เป็นร้านอาหารอินเดียมาเปิดอยู่ลาวพี่น้อง
แต่ว่าอ้ายเพิ่นพากภาษาลาวได้แบบ
ค่อนข้างแจ้งเนาะ
สุดยอดเลยเนาะ
บางคนบางคนเป็นคนลาวแบบเป็นคนชนเผ่าเนี่ยปากยังบ่แจ้ง ตัวอ้ายลาวบ่ได้เนาะ
มา
อืม
อืม ครับครับครับ
แบบจะคืออาหารลาวเราเลย
แม่นรสชาติคือกับอันอาหารที่พวกเราเคยกินมานะ นั่นแหละ น้ำซุปเขาเลย น้ำซุปมันจะเข้มข้นนะฮะ
จัดหนักๆจัดหนักๆดูผู้ใด
อันใด
ด้วย
น้ำซุปนะ
<coughs> ขอเสียงหน่อยคุณดอยขอเสียงหน่อย
สดน้ำหวะ
บัวเนาะ
เบิ่งเด้อพี่น้องถ้ากินให้แซ่บต้องกินแบบนี้
มื้อหน้าสิบ่มากินนำ <laughs>
โอ้สุดยอดเลย
เอาไว้ครับมีแต่บ่าวดอยเฮ็ดได้นะมีแต่คุณดอยเฮ็ดได้และทีมงานเรานี่ ก็ถือว่า โอเคเนาะเห็นบ่หน้าดำบ่ลาวบ่ลี
เห็น
พวกเราก็ได้กินข้าวอยู่ที่เวียงไช
นั่นแหละ
คาบเช้าอย่างอิ่มหนำสำราญไปพอสมควรนะก็คือ ทางแม่ฮักเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศเนาะพ่อฮักแม่ฮักเพิ่นที่มื้อนั้นเรา ได้จ่ายเงินให้แล้วก็เหลือมา240,000อันนี้แต่ว่าบ่ว่าหมดเท่าใดถ้ายังเหลืออีกเราก็จะได้ไปเลี้ยงอีกคาบต่อไป
อ๋อ
เนาะก็มื้อนี้เรามากินข้าวอยู่ร้านของอ้ายเพิ่นอ้ายโอดิซ่า
โดย
อ้ายโอดิซ่าพี่น้องเนาะเพิ่นมาเฮ็ดร้านอาหารอยู่ที่เมืองเวียงไชเพิ่นมาแต่ อินเดีย
อินเดีย
โดย
มาอยู่นี่10กว่าปีแล้วพี่น้องเนาะท่านใดไกลไปไกลมาก็สามารถมาอุดหนุนเพิ่นได้เนาะร้านตั้งอยู่ที่ตัวเมืองเวียงไชเลยเนาะ
โดย
สามแยกทุกคนเนาะมาจะเห็นป้ายร้านอยู่นั่นเลย
โดย
ติดกับตลาดเวียงไซเลย
อ้ายมีอาหารอันแบบเป็น signature ร้านอ้ายสามารถแนะนำเพิ่นได้ว่ามาแล้วแบบสามารถกินอิหยังได้แด่นี่
บ่สมมุติคนลาวก็มักแต่อาหารโรตีใส่ไข่ใส่นม มันคนลาวมักแฮงเจ้าโรตี
อ๋อโรตี โอ้เป็น signature เลยเนาะ
นั่นแหละ
โรตีทุกคนเนาะสามารถมากินอยู่ร้านอ้ายเพิ่นได้ ก็ประมาณนี้เนาะอันใดก็ขอบใจหลายอ้ายเด้อ
ขอบใจขอบใจเด้อขอบใจ
อ้ายเพิ่นบริการดีดีทุกคนเนาะมีน้ำอิหยังมาให้แล้วก็อ้ายเพิ่นแถมเบียร์ให้แก้วหนึงทุกคน
อ้าวขอบใจขอบใจ
<laughs> แล้วก็พวกเราก็ต้องกราบขอขอบอกขอบใจเด้อเนาะขอบุญขอบคุณทางพ่ออีแม่เนาะอยู่ทางออสเตรเลียเนาะ
ขอบใจนะ
ที่เพิ่นได้ฝาก เป็นปัจจัยไว้นำพวกเราไว้เลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำก็ถ้ามันยังบ่ทันหมดก็จะได้เลี้ยงหมู่คู่ต่อไปเนาะเพราะว่าพวกเราก็มาไกลเด้เพิ่นก็เป็นห่วงเป็นใยเพิ่นก็ได้ฝากไว้พวกเราก็ได้กินอิ่มหนำสำราญย้อนเนาะเป็นบุญปากย้อนแต่ขอให้ทางพ่อทางแม่อยู่ดีมีสุขอยู่ดีมีแรงเด้อเนาะคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังคำมักคำปรารถนาเนาะสาธุ
ใช่
สาธุ
สาธุ
ก็ดำบ่ลียังอยากเว้าเกี่ยวกับอาหารอิหยังก็ก่อนสิลาไป
ก็แซ่บทุกคน
คือแบบบ่ค่อยสิมีคำเว้าเบิ่งแต่จานนะทุกคนเนาะ
แม่นเนาะ
อืม
เกลี้ยงแซะทุกจาน
แม่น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 นี่
จานบรรยาย
แซ่บหลาย
แซ่บแซ่บแซ่บ
<laughs> แซ่บหลาย
ขอบใจเด้อ
โอเคนะเนาะเราพบกันไหมโอเคสบาย
เจ้า ขอบใจขอบใจ
สบายด
ดีพี่น้องสบายดี
สบายดี
ี
เจ้า